โครงการคัดเลือกหมู่บ้านเข้มแข็ง ตามแนวทาง แผ่นดินธรรม แผ่นดินทอง หมู่บ้านอยู่เย็น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประวัติหมู่บ้าน บ้านคุ้ม ตำบลคูเมือง อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร ก่อตั้งมาประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ปี แรกเริ่มมี สาม ครอบครัว ประกอบด้วย ครอบครัวนายจันทวงศา นายหนวด และนายโหน่ง ซึ่งอพยพบ้านหนองน้ำเต้า ตำบลทุ่งใหญ่ อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี สาเหตุที่ย้ายถิ่นฐาน เนื่องจากบ้านหนองน้ำเต้า เกิดภัยแล้ง ข้าวกล้าแห้งตาย ฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาล เป็นเวลาติดต่อกันนานหลายปี สามครอบครัวจึงชักชวนกันออกเดินทาง เพื่อหาที่ทำกินใหม่ เมื่อเดินทางมาถึงบ้านคุ้ม ที่อุดมไปด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหาร จึงได้ปักหลักทำมาหากินอยู่บริเวณนี้ มีการขยายครอบครัว และเริ่มมีผู้อพยพสมทบมากขึ้น จึงได้ตั้งชื่อหมู่บ้านตามต้นไม้ใหญ่ว่า บ้านคุ้ม จนถึงปัจจุบัน บ้านคุ้มหมู่ที่ หก ตำบลคูเมือง แยกการปกครองออกมาในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ห่างจากอำเภอมหาชนะชัย สี่ กิโลเมตร ห่างจากจังหวัดยโสธร สี่สิบเจ็ด กิโลเมตร มีถนนหลวงหมายเลข สองศูนย์แปดสาม ผ่านพื้นที่มีถนนลาดยางเข้าหมู่บ้าน ห่างจากถนนหลวง หนึ่ง กิโลเมตร ปัจจุบันบ้านคุ้มหมู่ที่ หก มีนายสาครวิรุณพันธ์เป็นผู้ใหญ่บ้านคนปัจจุบัน และมีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน คือ นายศักดิ์ชัยหงสาพล และนางสมจิตเศรษฐรักษ์ หน่วยงานราชการและบริการขั้นพื้นฐานของชุมชนมีดังนี้ โรงเรียนบ้านคุ้มจำนวนหนึ่งแห่ง วัดจำนวนสองแห่งได้แก่ วัดบ้านคุ้ม และวัดป่าบ้านคุ้ม องค์การบริหารส่วนตำบลคูเมือง จำนวนหนึ่งแห่ง การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจำนวนหนึ่งแห่ง สำนักงานขนส่งจังหวัดยโสธร สาขาอำเภอมหาชนะชัย จำนวนหนึ่งแห่ง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล จำนวนหนึ่งแห่ง ด้านการบริหารจัดการหมู่บ้าน โดยใช้กลไกคณะกรรมการหมู่บ้าน ด้านอำนวยการ โดยมีนายสาครวิรุณพันธ์ ติดต่อประสานงานในสำนักงาน หรือสถานที่สำหรับปฏิบัติงาน มีระบบการจัดการงานธุรการและเอกสารต่างๆของหมู่บ้านอย่างเป็นระบบ พร้อมทั้งจัดทำทำเนียบแสดงติดไว้อย่างชัดเจน ด้านการปกครองและรักษาความสงบเรียบร้อย โดยมีนายสาครวิรุณพันธ์ นายศักดิ์ชัยหงสาพล นางสมจิตเศรษฐรักษ์ และนางหนูชินถวนนอก มีการส่งเสริมให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ส่งเสริมให้ประชาชนปฏิบัติตามกฎหมาย และข้อบังคับของหมู่บ้าน ด้านแผนพัฒนาฝ่ายพัฒนา โดยมีนายวิเชียรศรีทองจันทร์ นายจำนงศรีมะเรือง และนางสาวสุดใจชาติภูธร ได้มีการจัดเก็บและจัดทำข้อมูลพื้นฐานต่างๆของหมู่บ้านอย่างเป็นระบบ มีการปรับปรุงและทบทวนแผนพัฒนาหมู่บ้านเป็นประจำทุกปี มีการดำเนินกิจกรรม โครงการตามแผนพัฒนาหมู่บ้าน และเปิดโอกาสให้ประชาชนเข้าถึงข้อมูลต่างๆได้ ด้านส่งเสริมเศรษฐกิจ ฝ่ายการคลัง โดยมีนายทองพูนสารธร นางหนูแดงเศรษฐรักษ์ นายวิษณุเศรษฐรักษ์ และนายจรูญชาติดอน มีการขยายผลการดำเนินงาน ตามโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ มีการพัฒนาและส่งเสริมการประกอบอาชีพหลัก และอาชีพเสริม ตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ส่งเสริมผู้ด้อยโอกาสและผู้ว่างงานในหมู่บ้าน โดยมีการจัดตั้งกองทุนกลางพัฒนาหมู่บ้าน มีการจัดหารายได้ และทำบัญชีรายรับรายจ่ายของกองทุน ด้านสังคม สิ่งแวดล้อม และสาธารณสุข โดยมีนางยุพฤทธิ์บุญพร้อม นางสมทรัพย์โอคพันธ์ และนายสุนทรสนองบุญ ได้มีกิจกรรมการพัฒนาสตรีเด็กเยาวชน ผู้สูงอายุและผู้พิการ มีการจัดสวัสดิการในหมู่บ้าน อนุรักษ์และรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีการจัดหมู่บ้านให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ถูกสุขลักษณะ มีการปรับปรุงภูมิทัศน์หมู่บ้านให้สวยงาม และจัดการด้านสาธารณสุขที่ได้มาตรฐาน ด้านการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม โดยมีนายทองใบศรีวิสุทธิ์ นายผ่องเศรษฐรักษ์ และนายวิทูลพันนา มีการส่งเสริมสนับสนุนการศึกษาแก่เด็กเยาวชน ผู้ด้อยโอกาส ในการร่วมกิจกรรมสำคัญทางศาสนาอย่างสม่ำเสมอ สนับสนุนและมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น และมีส่วนร่วมในการพัฒนาหมู่บ้าน ด้านอื่นๆ มีการจัดตั้งคณะทำงานเพิ่มมากขึ้นมากกว่า หก ด้าน โดยการสร้างภาคีเครือข่ายนอกหมู่บ้าน เพื่อการพัฒนาหมู่บ้านให้เข้มแข็งยั่งยืน และมีการสร้างทีมงานเยาวชน เพื่อส่งต่อการพัฒนาจากรุ่นสู่รุ่น การพัฒนาหมู่บ้าน ด้านสังคม การเข้าถึงแหล่งน้ำ ประชาชนสามารถเข้าถึงแหล่งน้ำ เพื่อการเกษตรและประกอบสัมมาอาชีพได้ โดยมีการปลูกผักสวนครัว ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ส่งเสริมให้เกิดหลักประกันด้านความมั่นคงทางอาหาร โดยมีการปลูกเพื่อบริโภคในครัวเรือน จัดให้มีการสาธารณะในหมู่บ้าน เช่น ศาลาประชาคม สหกรณ์ ร้านค้า เป็นต้น มีการดูแลสุขภาพอนามัย โดยหมู่บ้านได้จัดกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการบริการและการดูแลสุขภาพ มีการส่งเสริมกิจกรรมบทบาทสตรี เพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งให้แก่สตรีในชุมชน ด้านเศรษฐกิจ มีการประกอบอาชีพเกษตรตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีการกระจายสินค้าทางการเกษตรในหมู่บ้าน เช่น ร้านค้าสหกรณ์ การมีอาชีพของคนในหมู่บ้าน โดยการมีรายได้ที่สามารถเลี้ยงดูตนเองและครอบครัวได้ การมีรายได้ของคนในหมู่บ้าน ได้จากการประกอบอาชีพ มีการจัดทำบัญชีครัวเรือน การรวมกลุ่มอาชีพ คนในหมู่บ้านมีการรวมกลุ่มทำอาชีพ เพื่อหารายได้ โดยมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการใส่ผ้าไทย และเป็นการกระจายรายได้ให้กับผู้ประกอบอาชีพ ด้านสิ่งแวดล้อม การบริหารจัดการน้ำชุมชนเพื่อความยั่งยืน ในหมู่บ้านมีการจัดการทรัพยากรน้ำทั้งในระบบพื้นที่อย่างต่อเนื่อง เพื่อเพิ่มความมั่นคงด้านทรัพยากรน้ำ โดยมีแผนในการบริหารจัดการน้ำชุมชนอย่างเป็นรูปธรรม มีการปกป้องและฟื้นฟูป่าไม้ โดยกิจกรรมการดูแลรักษาพื้นที่ป่าไม้ รวมไปถึงการเสริมสร้างจิตสำนึกในการดูแลรักษาป่าไม้ การบริหารจัดการขยะอย่างเป็นระบบ โดยการกำจัดอย่างถูกต้องและสร้างความรู้ สร้างความตระหนักให้แก่คนในหมู่บ้าน การจัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อน โดยมีการจัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อน เพื่อการกำจัดขยะต้นทาง ลดปริมาณขยะหรือเศษขยะอาหารที่มีปริมาณมากที่สุด ในหมู่บ้านมีการรณรงค์จัดกิจกรรม เพื่อรักษาความสะอาดในหมู่บ้านให้น่าอยู่มากยิ่งขึ้น การรับมือภัยพิบัติทางธรรมชาติ โดยหมู่บ้านมีการเตรียมความพร้อมรับมือต่อภัยพิบัติทางธรรมชาติ และมีการเตรียมการบริหารจัดการเมื่อเผชิญภัยต่างๆ ด้านสันติภาพและสถาบัน การจัดชุดรักษาความปลอดภัยในหมู่บ้าน การป้องกันยาเสพติด มีการจัดกิจกรรมเพื่อเป็นการรณรงค์ให้รู้ถึงพิษของยาเสพติด และป้องกันเด็กและเยาวชนไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด การบำบัดรักษาผู้ติดยาเสพติด โดยมีการนำผู้เสพยาเข้าสู่กระบวนการบำบัดรักษาหรือฟื้นฟู การสร้างความปรองดองสมานฉันท์ การจัดกิจกรรมเทิดทูนสถาบัน ในหมู่บ้านมีการจัดกิจกรรมเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ การต่อต้านการทุจริต คนในหมู่บ้านมีจิตสำนึก ตระหนักถึงผลเสียของการทุจริต และร่วมกันต่อต้านการทุจริตในทุกรูปแบบ ด้านหุ้นส่วนและการพัฒนา การมีภาคีเครือข่ายในหมู่บ้าน ทั้งในและนอกพื้นที่ มีการจัดกิจกรรมร่วมกันกับภาคีเครือข่าย ในการแก้ไขปัญหา หรือช่วยเหลือผู้ได้รับความเดือดร้อนในหมู่บ้าน มีการจัดกิจกรรมตามหลักบวร หรือบรม โดยใช้ความร่วมมือตามหลักบวรหรือบรม การประชุมประจำเดือนของหมู่บ้าน เพื่อแจ้งข้อมูลข่าวสารของทางราชการ และร่วมกันคิด ร่วมกันวางแผนในการพัฒนาหมู่บ้าน การมีส่วนร่วมจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้าน โดยประชาชนในหมู่บ้าน มีส่วนร่วมในการพัฒนาหมู่บ้าน ตั้งแต่การวางแผน การประชาสัมพันธ์ มีการประชาสัมพันธ์ สร้างการรับรู้ถึงการจัดกิจกรรมของหมู่บ้าน หรือการบูรณาการการทำงานในหมู่บ้านเป็นประจำ โดยผ่านช่องทางต่างๆ